สวัสดีครับผมช่อง มิสเตอร์ Shotgun Channel ซึ่งหนูก็จะ cast เกมที่มีชื่อเกมว่า Combat Magic หรือว่านักรบเอ้ยเงทองคำแดงของเรานั่นเองวู้ วันนี้อาจจะได้ยินเสียงลมนิดหน่อยก็ขออภัยในมาณที่นี้ด้วยนะครับ วันนี้เราจะมาเล่น Attack on King ต้องชนะ เพราะ Attack on King เนี่ยมันเป็นโหมดที่เล่นยากที่สุด และชนะก็ได้เงินเยอะที่สุด มาลองไปเล่นกันเลยครับ โอเคครับผมตอนนี้เราก็ได้ มาสู่สนามรบของเราแล้ว ภาพอาจจะกระตุกนิดหน่อยนะคะ ก็ขอโทษนะคะ พี่ก็เพิ่งไปซื้อ skill ใหม่สดสดร้อนร้อน skill นี้ฮะ อาจจะไม่ได้เห็นนะ ไปลุยกันก่อนนะ อุ๊ย นัวนัวนัว อ่ะเราจะไม่ค่อยสู้กับตัวพวกนั้นนะ เราไปจัดการคิงเลยดีกว่า จบหมดปัญหา อืม อุ้ย เอ็งทำไรลูกเมียข้า ลูกเมียข้ายังไม่มีเลย อีกนิดเดียว ว้าแตกกระจุย วาย อุ้ยเลือดมันลดไปครึ่งหนึ่งเลยนะครับ เดี๋ยวพี่ใช้ skill นี้อีกที แล้วก็ combo stun อีกทีก็น่าจะตาย น่าจะร่วงนะ มันน่าจะกินยานะครับเนี่ย พี่เชื่อแน่นอน เลือดมันเพิ่มขึ้นนะ ใกล้ยิ่งก็เลย อุ้ย ขอโทษนะคะ เมื่อกี้เผลอพูดคำที่ ไม่ค่อยดีต่อใจ นะ ก็ขอโทษจริงๆครับผม ทำไรฮะ เสียบ ฟาดลงแตกกระจุยกระจายน้ำลายหยดกันเลยทีเดียวเชียว มาแล้ว มาไปทำคอมโบที่ใส่ อุ้ย ไม่เป็นไรครับผม ยอมตายนะเพื่อให้เลื่อนมันลดนะฮะ โอ้ เราต้องไปก่อนที่เราจะเสียโอกาสครับผม ไปฮะ ความร้อยฮะ ความเร็วแสง ความเร็วเป็นเรื่องของปีศาจนะ ไปครับผม อ๋อ อุ้ย เฮ้ยเลือดมันเกือบหมดแล้วครับผม จังหวะนี้ ทำอะไร ทำอะไรราชาข้าฮะ สัตว์ไป ความเร็วเป็นเรื่องของ ปีศาจ <laughs> อ่ะ อยู่จนกว่าเพื่อนเองจะมาชุบก็แล้วกัน ฆ่าไปแล้วไม่อยู่แล้ว อุ้ย มันกินยา อย่าไปยอมฮะ ต้องเดินแบบนี้นะฮะ เทคนิคก็คือเดินช้าๆหน่อย วางแผนก่อน เราต้องสตันมันก่อน ฟาดแล้วก็ค่อยใช้คอมโบที่สามนะฮะ อึช อ้อ อึช โอ้โห ไม่เป็นไรครับผม ถือว่าเสียโอกาสไปก็ ตายวงดีกว่า ให้แบบพระราชาตายวงด้วย เออ แบบนี้คุ้มค่าหน่อยครับ แต่มันไม่ได้ฮะ ไม่เป็นไรครับผม อุ้ย มันชอบมีคนเห็นนะใครวะ นี่ ไอจะขยี้อยู่ให้แหลก ไอจะขยี้อยู่ให้แหลก แต่ก่อนที่ไอจะขยี้อยู่ให้แหลก ไอต้องรอดก่อนแล้วไอค่อยจะขยี้อยู่ให้แหลก <laughs> ติดหนังหน่อยฮะ ช่วงนี้ เคยดูไหมฮะ ไอ้ยายชาสาย ไอจะขยี้อยู่ให้แหลก โอ้เข้าคอนเทนต์เราดีกว่า ไปนะฮะ โอ้ยเลือดมันเกือบเต็มแล้วได้ไงครับเนี่ย โอ้ยพระราชาเราทำไมเลือดมัน อุ๊ย ว้าเรียบร้อย อุ๊ย กินยา ว้ายเถาะ หนี หืมหืม สตันแล้วก็หนีฮะ จังหวะนี้ จังหวะนี้ ไปหากล่องฮะ จังหวะนี้ ไม่หากล่องก็เครียดละอ่ะตอนนี้ พระราชาเราทำ ทำไมพระราชาเรา เปลี่ยวขนาดนี้เนี่ย โอ้ยขอยาหน่อย อ่ะ กินยาสีฟ้าก็ได้ ถึงแม้จะไม่ได้ช่วยอะไรก็ตาม กินไปเถอะ อยากกิน เฮ้ย เออใช้ท่าไม้ตายตอนตายอะ เป็นไงฮะ สุดยอด เราเนี่ยมันฉลาดจริงๆเลย โอ้ เราต้องบุกทะลวงไว้ฮะ อุ๊ย เป่ง อุ้ย สวาย หอมเกิมหอมเกิม โอ้ยเมื่อกี้เกือบตายเลยนะครับเนี่ย กินยากันก่อน โอ้โห นัวเนียกันแล้วฮะจังหวะนี้ จังหวะนี้ ไม่มีใครยอมใครฟาด โอ้โห ไม่เป็นไรฮะสองตัวนี้มันดาวก็ดีแล้วไปตายวงไปตายวงฮะ อย่าฟันค่ะ ดูแล้วฮะสายเราเป็นสายรอบโจมตีนะฮะก็ต้องทางเลี่ยงกันดีกว่านะครับผม นี่ไปนะฮะก็ วาย เลือดเกือบหมดตัว เฮ้ เสียบ ฟาดอุ้ย อุ้ย อุ้ย นี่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  ว้าย โอ้โห ไม่น่าสั่งรอบสังหารเลยฮะ เฮ้ยเลือดมันลดใครฆ่าวะหนูกิ่งเหลือเกินมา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  โอ้เลือดสีฟ้าใกล้หมดแล้วฮะ ไม่จบก็ไม่จบก็คือไม่จบมาเพราะอาจจะไม่ได้มีความพยายามขนาดนั้น ก็จะพยายามอึช วิ่งเข้าไปให้มันฆ่า โอ้โหกินยาไม่ทัน ไม่เป็นไรครับผมเอาใหม่ เนี่ยความฉลาดของเราก็คือเราจะต้องวิ่งมาแบบนี้ แล้วก็กดกระโดดดึงนี่ รอบโจมตีแบบอัจฉริยะ แล้วก็ อึชว้ายไม่ถึง อืมรู้แล้วถ้าเราจะข้ามเราก็ข้ามแบบพี่เลนพี่เลนนะฮะ อุ๊ย ตรงนี้แล้วก็เลาะเลาะเลาะ วาย เพราะ มี มามา มีฟันทะลุไปเลย โอ้ยโอ้ย โอ้โห มันไปเสียเหลือเกินเสียเกินโอ้โหตายเฉย โอ้โหน่าจะยากไปจริงๆนะ แล้วมันจะเต็มแล้วอะฮะ โอ้โห Attack on King โอ้ยตอนนี้มันกำลัง ลุมก็มาเราต้องถ้าเราไม่สมทบเราก็ต้องไปทำลาย อ้าว ฮ่า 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 นี่ ขอบคุณมากสาย support ที่ได้รับของข้า จริงๆมันไม่ใช่ของผมนะคะมันเป็นบอทนะบอกไว้ก่อน มาแล้ว potion เราต้องไปเป็นทีมอะ Attack on King ก็ต้องใช้ความสามัคคีมากๆย่า ทำอะไร ว้าย กันโล่ไว้ก่อน โอ้ อุ้ย โอ้โห ตายวงตายวงดีกว่า เร็วอีกนิดเดียวมันก็จะเลื่อนหมดแล้วหูย โอเคเลื่อนมันจะหมดแล้วทะลวงอย่างเดียวนะฮะ ฮะ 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 โอ้โหย อย่าอย่าฟันค่ะ เอ๊ะนิดเดียวเรื่องมันก็จะหมดแล้วครับโอ้โห โอ้โหเก็บของตัวเองก่อนตาย โอเคสี่เหรียญครับผม เข้าไปนวยกันเลยเดี๋ยวก็จะรู้ว่าข้ามันแข็งแกร่ง หรือว่าอ่อนด้อยแค่ไหน อุ้ย ว้ายโอ้โห วิ่งไปงงๆให้ตายเลยครับผมโอ้ย อะไรครับเนี่ย ทำอะไรทำอะไร ฟาดนะตายไปเลย โอ้ย จะแพ้แล้วครับเนี่ย เสียบ เติมเกิม กินยา คลิปนี้อาจจะพูดน้อยหน่อยนะก็ ขอโทษด้วยนะ โอ้โห เหือ เหือ ฮ่า ไปแล้วโว้ยไม่อยู่แล้ว กินยา โอ้โห อืม จังหวะนี้ โอ้โห ทำสตันไม่ทันกันเลยทีเดียวเชียว ว้าย ปวดหัว โอ้ ผมคิดแผนออกแล้ว มันเป็นบทมันน่าจะไม่ค่อยฉลาดสักเท่าไหร่ ล่อมันดีไหม ไม่ มานี่ โอ้โห โอเค มา มา มาตรงนี้คือหัวอะ จังหวะนี้โจมตีพระราชา อย่า อย่า โอ้โห ทำไงดีครับเนี่ย โอ้โห เครียดกันเลยทีเดียวเชียว ว้าย ขอโทษนะครับ พอดีพี่แคสในโทรศัพท์ครับผม อุ๊ย อ๋อ รู้แล้ว ไปฟันตัวพระราชามันเลยดีกว่า อย่าไปกดใช้ skill ฮะ กว่ามันจะออก stamina พี่ก็หมดพอดีครับผม เฮ้ย ไปดูมันเร็วๆๆๆๆนี่ ตอนนี้กำลังของเราก็มาขึ้นแล้วฮะ วิ่งแบบรวดเร็ว อุช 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 เฮ้ย อีกนิดเดียวมันจะตายแล้วครับผม เข้าไปฟันมันตรงๆเลยดีกว่า ง่ายสุด เร็วสุด แข็งแกร่งสุดครับผม อีกนิดเดียวมันก็ตายแล้วเว้ย ไปกันเถอะ เออ ไอจะ ไอยูยู ไอแหลก โอ้โห โอ้โห กินยา เพิ่มความเร็วแล้วก็ เพิ่มสมรรถภาพทางร่างกาย ว้ามีท่าโล่นี้ด้วยฮะก็เพิ่งรู้ วิ่งบุกทะลวง อุ้ย อุ้ย อุ้ยเลือดมันกลับมาเป็นเกือบจะมาเป็นเหมือนเดิมแล้วฮะ โอ้โหคลิปนี้อาจจะยาวนิดนึงนะฮะ ต้องชนะให้ได้ฮะไม่ชนะคือโกรธฮะ ต้องมีคนทำให้เลือดมันเหลือครึ่งก่อน จังหวะนี้เราไม่ควรไปบุกนะฮะบุกคือแพ้อะตอนนี้ จากมุมอย่างเดียวใครมาแถวนี้ก็คือ ช่วยตีได้ จังหวะนี้ มันมาแล้วฮะ ยิงบ่โดนดอก จังหวะนี้วิ่งไป จังหวะนี้ ฟาด อุช อุช เฮ้ยทำไมฟันไม่โดนพระราชาเลยครับผมโอ้โหเครียดกันเลยทีเดียวเชียว โอ้ ตาย โอ้ใครจะไปสู้ได้ครับเนี่ย โอ้โห จังหวะนี้ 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 โอ้ยเอออุ้ย อุ้ย ว้าย ทีก่อนครับผม ว้ายอุ้ยตามมาถึงตรงนี้เลยเหรอ โอ้โห ว้ายว้ายโอ้โหดาวเฉยเลย โอเคครับผม เกิดหน่อยฮะโอ้โหอาจจะไม่ได้ตรงคอนเทนต์มากนะฮะเนื่องจาก ค่อนข้างอ่อนดอยนะฮะ <laughs> มาแล้วนี่แน่ นี่แน่เอช <laughs> อึช แต่กระจุย มาแล้ว <laughs> ว้าวเออตาย ขอไปสู้ในโหมด Small Arena ก็แล้วกันนะคะผม โอเคนะ โอเคครับผมก็ จบไปแล้วนะฮะสำหรับคลิปวันนี้ ที่พี่บอกกล่าวไว้เมื่อกี้ก็คือพี่จะไป Small Arena เพราะพี่จะมีคลิปต่อไปคลิปสอนทริคต่างๆ เตรียมติดตามไว้ได้เลยนะฮะเพราะทริคพวกนี้ถ้าไปเล่นในเกมนี้จริงๆ มันได้ผลค่อนข้างรุนแรง พี่จะเรียนตั้งแต่เลเวลต่ำๆถึงเลเวลสูงที่ควรคู่กันนะฮะ โอเคก็จบแค่นี้นะก็สวัสดีครับผม บาย